สถานการณ์การสู้รบนะฮะทางฝั่งเมียนมาด้านชายแดนแม่ฮ่องสอนก็หน่อยนะฮะตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาฝั่งนู้นก็ยังมีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีกลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบที่หลบเข้ามาฝั่งไทยเนี่ยจำใจต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางที่เมียนมามีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คนนะครับถึงแม้ว่าในฝั่งนู้นเนี่ยยังคงมีการสู้รบกันอยู่ก็ตามครับความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนตลอดช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตามรายงานก็บอกว่ามีการสู้รบระหว่างทหารเมียนมา และกองกำลังชนกลุ่มน้อยหลายจุดตรงข้ามชายแดนอำเภอเมืองอำเภอแม่เสลียงและอำเภอขุนยวมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบทางฝั่งชายแดนไทยแต่อย่างใดนะครับแต่ก็มีกลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่ก่อนหน้านี้เขาเข้ามาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบ้านเสาหินตำบลเสาหินอำเภอแม่เสลียงนะครับเขาสมัครใจที่จะขอเดินทางกลับภูมิลำเนาในฝั่งเมียนมานะครับตามตัวเลขเนี่ยก็คือมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คนที่ ฝั่งนู้นเนี่ยยังมีการสู้รบกันอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นห่วงบ้านนะฮะก็เลยต้องขอเดินทางข้ามฝั่งกลับไปในฝั่งเมียนมาก่อนนะครับเพราะว่าก็ห่วงญาติพี่น้องครับเพราะเดินทางเข้ามาอยู่ที่ชายแดนฝั่งไทยเนี่ยนานบางคนนี่คือเกือบสามเดือนแล้วด้วยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารจากกองกำลังผาเมืองก็ได้ทำการตรวจสอบในเบื้องต้นเพราะว่าเส้นทางที่จะเดินทางกลับเนี่ยก็มีความปลอดภัยดีนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ชาวเมียนมาทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน ก็เรียกว่าหอบลูกหอบหลานนะฮะแล้วก็ข้าวของสัมภาระที่ นำอพยพมาอยู่ฝั่งไทยเนี่ยก็ต้องเดินเท้าเนี่ยแหละฮะเพื่อที่จะข้ามฝั่งกลับไปที่เมียนมานะครับระหว่างทางก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลในเรื่องการเดินทางเส้นทางที่ปลอดภัยด้วยนะครับและยังได้ดูแลเรื่องอาหารน้ำดื่มระหว่างเดินทางอันนี้ก็เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมครับ ลบไปเจ็ดสิบสองคนนะครับท่านผู้ชมฮะที่เดินทางกลับไปก็เท่ากับว่าขณะนี้เองยังคงเหลือกลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวทั้งห้าแห่งเนี่ยตอนนี้ตัวเลขก็ต่ำกว่า เก้าพัน แล้วนะครับ แปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คนครับ